ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 17 นะครับ ในบรรดา 3 รัฐนี้เยอรมันเด่นยังไม่มาเลยนะครับ เนาะเด่นเยอรมันสำหรับเยอรมันยังไม่มาเลย ก็ เลือกเล่นที่เดินก่อนแล้วกันเนาะ อันไหนเดิน อันไหนเจาะ อันไหนเด่นมาเลือกเล่นแล้วกันครับ แต่ยังไงสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันนะครับสำหรับเยอรมันวันนี้เปิดที่บวกครับ 81200 ครับ 81200 ตอนนี้ผมคิดเขาลงลบไปเรียบร้อยนะครับ แต่ลบไม่เยอะ ใกล้เวลาที่ท่านเล่นหรือใกล้เวลาที่ปิด ถ้าเขาขึ้นบวกดีขึ้นบวกเบาๆแล้วกันครับ เข้าใจตรงกันเนาะครับเยอรมันวันนี้เด่นสุด 2 ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด 2 ครับ 0210 ครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ 0210 ครับ 2290 ครับ 6250 ครับ มัดศูนย์เข้าไปครับ 3 ตัวก็จะเป็น 002 022 062 010 011 090 099 050 055 ครับสำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ดาวโจนส์ครับ เมื่อคืนดาวโจนส์เด่นมานะครับ แต่เจาะไม่มานะครับ ยังไงรับชมรับฟังถูกใจตามครับ ไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับ สวัสดีครับผม